ถุงละ ห้าหมื่น บาทครับเพื่อนถุงละนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ จะมีอะไรนะครับที่จะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆอ๋อเพื่อนๆสั่งกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ไม่พอขายจนต้องนะครับ จะต้องแกะจากถุงนะครับ สมัยก่อนนะครับ กว่าจะรู้ว่าเหรียญอะไรเป็นเหรียญอะไรนะครับ เราจะต้องนะครับ ใช้แบบอะไรนะ กระดาษประทาบ แล้วก็ใช้ดินสอฝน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 แบบนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะนะครับเพื่อนๆบอกว่านะครับ ให้แหกดูนะครับ ให้แหกดูก็รู้ว่าเหรียญอะไรใช่ไหมครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเชื่อเพื่อนๆบ้างเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แหกดูเห็นไหมอ่าเพื่อนๆสอนว่าให้แหกดูแบบเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าเหรียญอะไรนะครับ มามามาตามที่เพื่อนบอกเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเหรียญอะไรให้แหกดูแบบนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับติว่านะครับ ตัดเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างนี้เลยดีกว่าทำไมมันยากจัง